ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเสาร์วันที่ 3 พฤษภาคม 2568 นะนี่ก็ ฝนตกแห้งเติบอยู่ แห้งกว่าทุกเธออยู่ดอก คือสิได้น้ำได้ในละเช้าให้เช้าหน้า เตรียมข้าวโป๊ะ <laughs> พร้อมละ นี่ละเหตุปัจจัยพร้อมกัน มี การกระทำเกิดขึ้น ความพร้อมมี มันก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยต่างๆเหตุอย่างกัน ผู้อยู่วัดก็กัน มีความพร้อมสิบวชมีความพร้อมในการประพฤติปฏิบัติมันก็ต้องพร้อมคือกันเด้ ทั้งกายทั้งใจ แม้ว่าเฒ่า บางคนก็ว่าเฒ่าแล้วพร้อมว่าพร้อมเข้าวัด เฒ่าแล้วพร้อมเข้าวัดว่า พละเวลาความพร้อมคิดไปว่าเฒ่าพละมันจึงพร้อมที่เข้าวัด เหตุปัจจัยคนเฮาแตกต่างกัน เนาะ ในทางธรรมนี่ก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่าง คนก็ตั้งแต่น้อยตั้งแต่เป็นเณรบ่บวชเข้ามาหลวงปู่หลวงตาเพิ่นพร้อมตั้งแต่เป็นเณรบ่ พร้อมที่จะมา ศึกษาธรรมะคำสอนพุทธเจ้า บางคนก็บ่พร้อมนะแต่ว่ามันได้เข้ามานะได้เข้ามาบวช มาแบบงงๆก็มี <laughs> มาแบบหลงเข้ามาศึกษาธรรมก็ แต่พอมาศึกษามาเรียนรู้กันมันก็เกิดความพร้อมพร้อมที่จะอยู่ต่อนะ บ่ถอย เกิดศรัทธา เกิดความเข้าใจในคำสอนพุทธเจ้าก็นี่แหละ ความพร้อมความพอใจนั่นแหละ มันก็อยู่ที่ใจเป็นตัวหลัก ทุกอย่างมันพร้อมแต่ว่าใจมันบ่พร้อมอะไรนะมันก็บ่เห็นความสำคัญ นั่นแหละจังหวะทุกอย่างมันก็เกื้อกูลกันเมื่อทุกอย่างนะ แต่สำคัญคือใจถ้าใจพร้อมเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็บ่มีปัญหาเลย แต่ว่าทุกอย่างมันพร้อมอยู่แล้วแม่นบ่เครื่องบวชพร้อมเนี่ยนี่ <laughs> คนมีคมวัด กองบุญบวชกองบวชพร้อมแล้ว แต่ใจบ่พร้อมบ่บวช แล้วก็บ่บวช บางคนปัจจัยพร้อมที่จะบวชด้วย แต่เครื่องบวชบ่มีนี่แล้วบ่มี นี่หยัง บ่มีผ้าบวชมีหยังเนี่ยหลายอย่าง มันก็บ่บวชบ่ได้เห็นบ่หลายอย่างเหตุปัจจัย ใจพร้อมแต่ว่า เหตุปัจจัยภายนอกบ่พร้อมก็เฮ็ดบ่ได้อีก แต่สำคัญคือใจนั่นแหละถ้าใจพร้อมใจที่จะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็น้อมใจไป น้อมใจไปนั่นก็มันก็บวชใจได้ เรื่องของธรรมะ เนี่ยมันสำคัญอยู่ที่ใจ ความเข้าใจศรัทธา ความพึงพอใจเนี่ยเป็นเหตุนะเป็นเหตุเป็นสาเหตุสำคัญ ให้ใจมันฝักใฝ่ให้ใจมันมุ่งมั่น ในทางธรรม แม้ว่าบางคนบวชเข้ามาคือว่าล่ะบ่ได้ มีศรัทธา บ่ได้พร้อมที่สิบวชดอกมันฮะ จักสิไปทางใด คือเฮานี่ละบ่ได้พร้อมสิบวชมัน ทุกข์ในโลกอะมาบวชดีกว่าว่ะ เนี่ยมันก็บ่พร้อมอะนะบวชจักน้อยจักเดือน2เดือน3เดือนจักพรรษาสิกดอก ตั้งใจความคิดก่อนสิบวช ไม่ได้เห็นว่ามัน มีประโยชน์หยังการมาบวชการมาอยู่วัด อย่างนี้แหละมันก็บ่ได้พร้อมนะใจแต่ว่าพอเข้ามามันก็เรียนรู้ศึกษาไป มันก็สบายนะสะดวกสบาย มันราบเรียบได้ทางธรรมนี่มันราบเรียบ แบบบ่หวังอหย่างในโลกนะมันเลย บ่มีมันบ่เลยบ่มีความหวังอหย่างที่จะ เพลิดเพลินในโลกในกาม อาศัยว่าฟังธรรมไปนำ เนี่ยเรียนรู้ข้อวัตรปฏิบัติเพิ่นเฮ็ดอย่างนั้นนั้นแนวนี้เนาะครูบาอาจารย์เพิ่น ก็มีข้อห้ามหลายๆอย่าง เห็นบ่เฮาก็ศึกษาไปซึ่งบางเทื่อเฮาบ่ศึกษาเฮาก็สิหลงได้สิหลงว่าเฮ็ดมันสิเกิดความ ขลังความศักดิ์สิทธิ์แน่ เกิดคน นำหันนำนี้มาถวายแน่หลงในบุญแน่ มันก็เป็นตัวนำไปทางที่ บ่ถูกต้องในคำสอนพุทธเจ้าได้แต่ถ้าเฮาพิจารณาตามธรรมศึกษาคำสอนให้เข้าใจ สินำพาเฮาไปสู่การเรียนรู้ทุกข์นั่นแหละ จุดมุ่งหมายก็ได้เรียนรู้ อุปาทานขันธ์เรียนรู้ความ สุข จอมปลอมที่อยู่ที่เฮาหลงกันมา ความหมายของความว่าความสุขจอมปลอมก็หมายถึงความสุขที่เฮาอาศัยรูปเสียงกลิ่นรส ที่เฮาเพลิดเพลินนี่แหละมันปลอม มันสุขบ่นานสุขแค่ เพลินในกาม ซึ่งมันบ่มีอยู่จริงดอกมันเป็นเรื่องของกิเลสตัณหา มันเป็นเรื่องของ ความโง่ที่หลงสัตว์โลกนั่นแหละ มันเป็นธรรมชาติของสัตว์โลก ที่พากันลุ่มหลง หาความสุขจาก สิ่งที่บ่เที่ยงนั่นแหละเห็นบ่รูปก็บ่เที่ยงเสียงก็บ่เที่ยง แต่เฮาก็แสวงหากันอยู่ตลอดแม่นบ่ สุขกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสกับอาหารแซ่บ มันบ่มีที่สิ้นสุดว่าสุข กินเข้าไปก็ จบไปละมื้อนี้มื้ออื่นก็หาความสุขใหม่กับรูปเสียงกลิ่นรส จบบ่เปลี่ยนเห็นบ่เรื่องของกามเรื่องของ กิเลสตัณหา อันถ้าเราเฮาศึกษาจิตใจมันสุขตลอดเวลาได้เวลากระทบหยังเฮาก็สิบ่อาศัยสิ่งนั้น บ่อาศัยสิ่งนั้นมาก่อให้เฮานี่หลงนะหลงสุข กับสิ่ง ที่เฮากระทบคือกินอาหารเฮาก็สิศึกษา ว่ามันหลงบ่ในรสชาติอาหารบ่ คือพระเพิ่นมาฉันในบาตร ฉันในภาชนะเดียวเนี่ย เพื่อศึกษาเพื่อพิจารณาอาหาร ฉันไว้ ฉันอาหารกินอาหารเพื่ออยู่ เพื่อภาวนา เพื่อศึกษากิเลสในใจ บ่ให้หลงในรส ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในเสื้อผ้า เห็นบ่ ก็ห่มจีวร ต้องห่มเพื่อป้องกันกาย และความละอาย แค่นั้น เห็นบ่ ร่างกายคน ทุกคนก็อาศัยผ้าห่ม เสื้อผ้าหน้าแพรมาคลุมกายไว้ เดี๋ยวคู่มื้อนี้ก็มันเห็นบ่ โลก ตกแต่งประดับประดาร่างกาย บ่ศึกษาธรรมะก็ลุ่มหลงกัน ถ้าเฮาเนี่ยมาหลงในกายเนี่ย รูปร่าง คนนั้นงาม คนนี้สวยเนี่ย นี่แหละเป็นธรรมชาติของคนหลงในรูป ในความเห็นผิดในจิตเจ้าใจเจ้าของนั่นแหละ เป็นเรื่องของกิเลส หรือเรื่องของอวิชชา ความบ่ศึกษาธรรม ร่างกายมันสิเที่ยงแท้ยั่งยืนหยัง แม่นบ่ ความงามมันอยู่หม่องใด ร่างกาย มันแปรเปลี่ยนไป แล้วก็แก่เฒ่าชราไป เฮาว่าเฮาเห็นสิ่งนั้นงาม สิ่งนี้สวยแล้วมีความสุข มันเที่ยงแท้อยู่บ่ อันนั้นแหละจั่งว่าเฮามาเรียนรู้แล้วก็มาพิจารณาตามธรรมคำสอนพุทธเจ้า นั่นก็สิพบความหมาย คือความจริงนั่นแหละ ความหมายความจริงของชีวิตก็คือความบ่มีหยัง ความบ่ได้หยังดอก มันเป็นแต่ความหลงในจิต การได้ดีมีเป็นในโลก มันเป็นความเห็นของสัตว์โลกที่ว่าต้องการได้ในสิ่งที่ถืกใจ แล้วก็ว่าเพลินไป มีความสุขไป นี่แหละมันตกอยู่ในอำนาจกิเลส มาบ่แก้ไข เนี่ย ได้มาวัด ได้อยู่วัด ได้ฟังธรรม ก็อาศัยสื่อตรงนี้กระตุ้นให้เฮาเนี่ยเกิดความเห็นที่มันถูกต้อง แต่มันก็เป็นเรื่องของตัวเจ้าของที่ได้ขวนขวายหาความรู้ให้เจ้าของเกิดประโยชน์นั่นแหละ แม้นว่ามาอยู่วัดแล้วก็ครูบาอาจารย์บ่สอนก็สิบ่ขวนขวายศึกษาเรียนรู้ มันก็ไม่แม่นละ ก็ต้องเรียนรู้เอง พิจารณาเอง เดี๋ยวเพิ่นเทศน์ให้ฟัง สอนให้ฟังก็ฟังบ่เข้าใจก็ปฏิฆะก็มี เอาแต่เรื่องเก่า เอาแต่จักอีหยัง แต่ความตาย เอาแต่ความทุกข์ มันให้ไว้ให้เฮาเจริญสติ จักอีหยังสติ จักอีหยังสมาธิ จักอีหยังปัญญา นั่นแหละ บ่มีความตั้งใจ เห็นบ่ กลายเป็นความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในธรรม ไม่นั้นเบื่อหน่ายในโลกดอก บ่อยากศึกษาธรรม เนี่ยมีโอกาสมาแล้ว กิเลสนั่นล่ะมันต่อต้านกิเลสมันบ่ ได้ดังใจมันบ่เอาได้ เรื่องธรรมะเนี่ย มันขวางกิเลสนะทางธรรมนี่มันสิขวางกันเลยและเป็นศัตรูกันนั่นล่ะธรรมก็เป็นศัตรูกับกิเลสนั่นล่ะ ความจริงมันก็เป็น ศัตรูกับมายาหลอกลวงเป็นบ่เอาความจริงมาว่ากิเลสในใจมันมัก มายามันมักของปลอมมันก็ต่อสู้แหละ ต่อสู้ความเห็นเจ้าของนั่นล่ะ เห็นว่ามีความสุขกับสิ่งงาม ธรรมะผัดว่ามันบ่มีความสุขมันหลง กิเลสก็ว่า มันยังมาเว้านะเห็นบ่ <laughs> นี่แหละเว้าความจริงให้ฟังก็เลยกิเลสบ่ยอมรับ คนทั้งหลายบ่ยอมรับความจริง ปฏิเสธความสอนพุทธเจ้าก็เลยแสวงหากามกันความสุข แต่เพิ่นก็ไม่ได้แม้นว่าปฏิเสธสิ่งที่มีเลยล่ะก็ให้หาแต่ว่าบ่ให้หลงนะคือให้หามากินนะหามาใช้เสื้อผ้าหน้าแพรก็ แต่ว่าสิ่งที่หามานี่สังเกตเบิ่งใจเจ้าของนะว่า ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มีบ่ ขาดบ่ได้ หรือขาดได้ ขาดได้ขาดบ่ได้ก็หมายถึงว่าถ้าบ่ได้แล้วเป็นทุกข์ได้แล้วเป็นสุขนี่ความหมายในใจนะ มันปรารถนาในนี้ใจนะ คือว่าให้ศึกษาใจว่าได้อย่างมากก็อย่าหลงเสียอย่างไปก็อย่าหลงอย่าหลงสุขหลงทุกข์อย่าหลงกับสิ่งที่ ได้กับสิ่งที่เสียเพราะมันคือธรรมดา เฮาได้อย่างมากเฮา ก็ต้องเสียได้มากก็เพื่อเสียหั่นล่ะแม่นบ่ก็คือกินอาหารเข้าไปก็เพื่อขี้อ้อก็ได้เสียอ้อได้ของเสียออกไปอันเด้ ได้ของดีมากก็ได้ของเสียออกไป มันได้แล้วก็เสียไป มันเห็นแล้วก็มันก็ พากไปพบแล้วก็พรากเจอแล้วก็จากอันเด้แต่ละมื้อแต่ละมื้อก็ บ่ได้มีอารมณ์ที่ว่าสุขทุกข์ก็คือสิ่งที่ปรุงแต่งในจิตที่มีตัวตนออกมาเสพ คือเฮาบ่ศึกษาเฮาก็สิหลงในการกระทบแม่นบ่ บ่เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างเข้าใจ อย่างเข้าใจก็คือ การปรุงแต่งหั่นล่ะก็คิดไปปรุงแต่งไปหั่นล่ะอันใดมันดีอันใดมัน กระทบกับผู้ที่ยังมีกิเลสนะเนี่ยมันสิเข้าใจดอกว่าเราอยู่กับคนนั้นเนี่ยแหละเฮาสิเว้าแนวใดให้เขามีความสุข ก็อยู่กันแบบมีศีลมีธรรมนั่นล่ะเว้าดีกับคนนั้นแล้วก็ ถ้าเขาบ่ฟัง เฮาก็เบิ่งใจเจ้าของแหละแม่นบ่ มีได้บังคับกันว่าการสอนการ เยอะดีเยอะเป็นสุขนะบุคคลนั้นบ่ฟังตามแล้วเฮาสิเป็นทุกข์ บ่แม่นผู้หูธรรม พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนอยู่ผู้ที่สิสอนได้ผู้สอนบ่ได้เพิ่นก็บ่สอนเห็นบ่เพิ่นก็ ลบเลีกบ่แม่นว่าบ่เมตตาได้ แต่ว่าบ่ได้ก็คือหมานี่แหละ มันสิไปสอนธรรมะให้มันก็บ่ได้ นี่คือมันมีความสุข เรียนรู้อุปาทานขันธ์ก็บ่ได้นะ เพิ่นก็บ่สอน คนบางคนก็ลักษณะเดียวกัน สอนบ่ได้ บ่ได้ เพิ่นก็บ่สอน เพิ่นเอิ้นว่าปัทธปรมะ บุคคลที่มืดนะนะ เนี่ยแต่บ่ในทางบุญก็ยังบ่เอา เห็นบ่ ในระดับของบุญ ในศีลธรรมเนี่ยนี่ บางคนก็บ่เคยทำบุญ บ่เคยทำบุญทำทาน บ่เคยซอยเหลือไผเลย เป็นคนตระหนี่อะนะ มันก็เลยมีแต่วิธีที่สิเอาอย่างเดียวหั่นล่ะ บ่เคยให้หั่นน่ะ เห็นบ่ สังเกตเบิ่งโลด บ่เคยคิดวิธีที่สิให้ผู้อื่นน่ะนะ มีแต่คิดวิธีที่สิเอา กูสิเอา คิดแนวใดเนาะ กูสิได้มา วิธีที่สิให้ผู้อื่นบ่มีเด้ ได้หยังมา เอ้ย สิไปให้ไผเนาะ บ่มี มีแต่ว่า กูสิได้หยัง โอ้ กูได้หลายแล้ว กูสิได้ให้หลายกว่านี้ เห็นบ่ วิธีการคิดของเพิ่นน่ะ อันนี้แหละ คนตระหนี่ คนโลภ <laughs> คนกิเลสหนา เห็นอยู่บ่ล่ะ เคยให้ไผอยู่บ่ จิตใจเฮานะ เคยสละ ซอยเหลือคนอื่นอยู่บ่ มันบ่เคย มันก็มีแต่คิดสิเอาแหละ หาวิธีสิเอาอย่างเดียว นั่นล่ะ คนแนวนี้ล่ะ มันมีแต่กิเลส มันบ่เคยให้ทาน เคยทำบุญทำทานใส่บาตรอีหยัง บ่รู้จักให้หั้นนะ อันนี้ล่ะศัตรูนะ คือความตระหนี่ ตระหนี่ถี่เหนียวในใจ มันเป็นเรื่องของใจเจ้าของ บ่ฝึก เห็นบ่ บ่ฝึกสิให้ มีแต่ฝึกสิเอาหั่นเด้ เมื่อได้อิหยังมา มันก็มีแต่สิเอาเข้าตัวเจ้าของ คือได้เงินมา มันก็สิซื้ออิหยังก็สิซื้อให้แต่เจ้าของอะนะ ไม่ได้ซื้อให้ผู้อื่น เห็นบ่ ได้อิหยังมาก็กูสิเอาผู้เดียว ผู้เดียว เนี่ย สอนลูกสอนหลานให้เอาอย่างเดียว มันก็เลยมีจิตใจที่จะเอา บางคนก็พาลูกพาหลานไปวัดไปวา สอนให้ฝึกให้รู้ รู้จักให้ทาน เห็นหมาก็ให้อาหารมันแน่ลูก เนี่ย ให้อาหารปลา ให้ขอทาน สอนเขาให้เป็นผู้ให้ บางคนพัด โอ้ย ไปให้มันดอก สอนลูกบ่ให้ได้ <laughs> มีแต่เอาอะนะ สอนให้เอา ได้มาหยังมาหลายๆ โอ้ ดีดี ว่า เอาแนวนั้นได้ รู้จักแบ่งปันนะนะ นี่ มันก็มีสื่อมา เห็นบ่ มีสื่อกระตุ้นให้จิตใจ การฝึกฝนใจของผู้ที่อยู่ แล้วก็เรียนรู้ไป ฉะนั้นใจเฮานี่ โอ้ มันมีแต่ความอยากได้อยากมี แม่นบ่ อยู่ในสื่อของโลกนี่ ต่างคนก็ต่างอยากได้หลายๆ มีแต่อยากเอา นี่แหละจึงว่ามัน ใจมันเลยสกปรก พระพุทธเจ้าเพิ่นเปรียบเสมือนแม่น้ำตาย แม่น้ำบ่มี บ่เอาออกหั้นนะ บ่เปล่งออกหั้นนะ แม่น้ำตาย คือมันเน่าละ มันบ่ไหลออกจากเทื่อเด้ มันบ่เปลี่ยนน้ำ บ่ถ่ายเท แม่น้ำที่ตายแม่น้ำที่บ่ไหลออกไปใส่น่ะ มันก็เน่าก็เหม็นแม่นบ่ ของตกลงไป มันบ่ระบายออก มันก็เน่าก็เหม็น แม่น้ำบางทรายแล้ว ไหลไปตลอด อีหยังตกลงไป มันก็สะอาดใสตลอด อันนั้นก็เปรียบเสมือนใจคนที่ให้ไป มันมีมาก็ให้ไป ไหลออกไป ไหลมาไหลไป ใสสะอาด แม่น้ำใดมีไหลออกคือสระ <laughs> นะ ที่ขังไว้ฮะ อิหยังตกลงไปก็เน่าเหม็น เห็นบ่ เนี่ยจิตใจคนคือกันนั่นแหละ บ่คิดสิให้ มันก็เปรียบเสมือนใจที่สกปรกด้วยความยึดถือของตนของกู นี่แหละมันก็เลยวิตกกังวลเป็นทุกข์ อันนั้นแหละความทุกข์นั่นแหละคือความเน่า ความเหม็นของจิตใจ หมกมุ่นอยู่กับของเฮา ตัวเฮาของเฮา ผู้ใดเรียนรู้ธรรมแล้วก็รู้จักให้ รู้จักละออก ซอยเหลือสิ่งที่เป็นประโยชน์ วัดวาศาสนาก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้เฮามาสงเคราะห์ สร้างประโยชน์ให้โลก ชวนคนเข้ามาเรียนรู้ธรรมะ ละกิเลสตัณหาในใจ นั่น มันมีแนวทางที่สิทำบุญกุศลเยอะแยะมากมายในโลก แต่คนบ่มีวิธีคิดที่สิให้ มีแต่มุ่งมั่นที่จะเอา ได้เงินมาก็ โอ้ย ประดับประดาเฮือนซานให้มันงาม เห็นบ่ มีแม้ได้สร้างแต่พออยู่ <laughs> ขยายไปเต็ก สร้างไปเต็ก รถก็ประดับประดาแต่งไปเต็ก รถคันนี้เก่าแล้วก็ซื้อคันใหม่ไป ออกมาเสพวัตถุต่างๆไป ได้เห็นชื่นชมรถกูงามแล้วก็ยิ้ม แต่งล้อแต่งสี เห็นบ่ สมัยวัยรุ่นก็แต่งมอเตอร์ไซค์กัน มักได้ เห็นบ่ มักนี่คือกัน แต่ก็คือเสพ เห็นบ่ เสพวัตถุกาม คนมักตกแต่งเฮือนกัน ประดับประดาดอกไม้ มักต้นไม้แบบนั้นแบบนี้ มักกล้วยไม้ บางคนมักเลี้ยงปลา บางคนมักเลี้ยงไก่ เห็นบ่ มักก็คือรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละ แต่ละคนมักบ่คือกัน แต่ว่ามันมีตัวกูที่มัก แล้วก็กูก็มีความสุขในการได้เฮ็ดอันนั้น นั่นคือกิเลส กิเลสตัวเดียวกัน กิเลสตัวกูที่กระทบอหย่างแล้วมีความสุข นั่นจิตใจฮะ เพราะฉะนั้นเฮานี่เบิ่งโลดใจเจ้าของ ถ้าเฮาอยู่เหนือกิเลส เฮาก็ โอ้ย มันก็สบเบาสบายกับสิ่งต่างๆ ในปัจจัยเงินทองมาครูบาอาจารย์มันก็มาซอยเหลือสงเคราะห์ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ รักษาร่างกายซอยเหลือไปได้แน่ ในทางร่างกาย ในทางจิตใจก็สอนธรรมะ ละกิเลส ฝึกใจให้เป็นบุญ เรียนรู้ใจในการให้ สละ บุญก็มีแม้นว่ามีแต่วัตถุดอก บุญกิริยาวัตถุ 10 มีทั้ง 10 อย่าง วัตถุก็มีอยู่อย่างเดียว เพิ่นเว้า บ่ต้องให้แต่ของก็ได้แล้วก็ให้ด้วยการซอยเหลือนี่เด้ มีหยังซอยเหลือกันได้ก็ซอยทางกายนี่เด้ ยิ้มให้เดียวแหละ เขาหายก็ อย่าไปหายคืน ก็นั่นแหละก็คือให้ทาน ให้อภัยทาน ให้ความบ่โกรธ มันก็บ่ก่อเรื่อง บ่ก่อเวรก่อกรรมให้กัน มันเป็นเรื่องที่รู้จักให้บุญให้ทานกันละเบื่อนะ ความอ่อนน้อมถ่อมตน นี่รู้จักเคารพ ศีลธรรมคุณงามความดีครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติข้อวัตรก็ปฏิบัติไป ให้เป็นคนอ่อนน้อม ความอ่อนน้อมบ่แม่นความอ่อนแอ มันเป็นการเคารพในคุณงามความดี มีความศรัทธากราบไหว้พระสงฆ์ เห็นบ่ เคารพในศีลธรรมคุณงามความดี มันจิตมันก็อ่อนลง มันก็นั่นแหละใจมันน้อมไปในบุญกุศล ขวนขวายเวยาวัจจมัยอย่างนี้นะ ขวนขวายซอยเหลือในสิ่งที่เป็นประโยชน์คือความดี บอกว่าในทางโลกทางธรรม สาธารณประโยชน์หยังซอยเหลือกันไป นี่เห็นบ่ บ่คดบ่โกง ถ้าเป็นผู้นำผู้ มีทำหน้าที่ บ้านเมืองก็ได้ ปกครองโดยสุจริต ก็ได้ประโยชน์ก็ได้บุญ เห็นบ่ แต่ว่าถ้าไปโกงเงินโกงทอง ได้เงินมาแล้วก็มาใช้เท่านี้ เห็นบ่ คือข่าวดังๆ คืออะไร เห็นบ่ คือ โอ้ย มันตึกถล่มเนี่ย เห็นบ่ งบประมาณเสริมกินไปแน่ คนคู่มื้อนี้นะ เนี่ย มันเป็นเพราะความบ่เคยให้นี่แหละ เห็นบ่ รู้จักแต่วิธีเอา วิธีโกง แฮ่งเรียนสูง แฮ่งโกงเก่ง แฮ่งเอาเปรียบคนอื่น คือว่าแหละ อำนาจกิเลสแฮ่ง ใช้อำนาจกิเลสนี่แหละ โกงเขา นั่นแหละ แฮ่งบาปหลาย แฮ่งคนแฮ่งเรียนสูง บ่มีศีลธรรมในใจ แล้วมันก็แฮ่งเรียนสูง ก็แฮ่งโกงได้หลาย เอาเปรียบคนได้หลาย นั่นแหละ บาปกรรมก็เลยหลาย ดังนั้นเฮาอย่าไปอิจฉานะ ให้อิจฉาคนที่ว่าเขารวยแต่ว่าเขาโกงอะนะ เฮาต้องเรียนรู้ใจเจ้าของที่จะประพฤติอยู่ในคุณงามความดีเนี่ย อีหยังที่ว่าเป็นความดี เฮ็ดไปโลดอะนะ ความดีที่มันอยู่ใกล้มือเฮาเนี่ยนะ เฮ็ดความดีนั่นแหละ แฮ่งเฮาได้อยู่วัดนี่ โอ้ย แฮ่งได้มีโอกาสทำความดีขวนขวาย เฮ็ดไปแหละ แม่นบ่ สร้างไว้ประโยชน์ในวัด ปลูกต้นไม้ดูแล ต่อไปอนาคต ถ้ามันก็เป็นประโยชน์ต่อคนที่อยู่ต่อไป แล้วก็แล้วแต่ดอกข้างหน้า คนที่เขามาอยู่ หรือว่าปฏิบัติธรรม หรือบ่ปฏิบัติ แต่ขึ้นชื่อว่าวัดแล้ว บุคคลใดเข้ามา เขาก็ต้องเกิดจิตที่เป็นบุญอยู่แล้ว แม่นบ่ เกิดการเกรงกลัวในบาป มีความหิริโอตตัปปะ เห็นวัด เห็นวัด เขาก็บ่กล้าบางคน เห็นสัตว์อยู่ในวัด เห็นกระป๋อม เห็นฮังมดแดง ก็บ่เยอะแยะ เห็นบ่ <laughs> บ่เยอะยิ่งกระป๋อม นั่นมันก็มีจิตแต่บางคนเขาก็บ่ย้านก็ว่า บ่ได้สนวัด ว่าแต่เห็นกระป๋อมก็ยิ่งเอาก่อนแหละ เฮาอยู่วัดตอนนั้นก็ ยังมีคนเอาไม้มาแย่ไข่มดแดงเด้ ข้างกำแพงเนาะกุฏิมันอยู่ทางกำแพงวัด เฮาก็ย่างจงกรมอยู่ ก็เห็นอีหยังมดแดงตกลงมาอีหยังคือตกเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปรถเห็นไม้เดเข้ามาในวัดห้วยเขาไม่แย่ไข่มดแดง โอ้ในวัด นี่แหละมันก็ไม่ได้เลอะได้ว่า วัดหรือว่าอีหยังล่ะกูสิเอานะ หั่งมดแดงหั่งใหญ่ นี่ นั่นละจิตใจคนเห็นอยู่ว่าไม่ได้มีความว่า วัดเนาะมันเป็นเขตอภัยทานเนาะ บ่ควรฆ่าสัตว์บ่ควรที่จะ ทำพฤติผิดทำบาป เห็นบ่ คือใจคนมันบ่มีความ พิจารณาในธรรมบ่เคยรับสื่อธรรมก็บ่คิดบ่ได้เห็นบ่ บ่มีความย้านบาป ทั้งที่วัดก็เป็นสื่อให้เขาคิดได้อยู่แต่เขาคิดบ่ได้ มันมีอีหลีเห็นบ่ มิฉันสิตกนรกบ่พระชีก็ได้มิฉันเทวทัตสิตกนรกบ่ ก็ย้อนว่า บ่มีการพิจารณามีแต่กิเลสนั่นแหละมันสร้างความเยื่อใดเยื่อมีเยื่อเปลี่ยนขึ้นมาในใจเจ้าของ อันนี้แหละจังว่าโอกาสมาฟังธรรมมึงสอนให้เราได้มีการพิจารณาในทางธรรม ให้เราเกิดความฉลาดได้อยู่บ่ อยู่วัด จิตใจสงบอยู่บ่ หรือยังจะได้ดีมีเป็นในโลกหวังความสุขในโลก ปรารถนาความสุข จากอันนั้นจากอันนี้ อิหยังคือความสุขแท้จริง นี่แหละ ธรรมะนี่แหละอธิบายให้ฟังหมดละ นั้นเฮาเข้ามาวัดเฮาได้มาโบสถ์เฮาก็เรียนรู้ฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไป พอวัดปฏิบัติต่างๆถึงแม้บางรูปบางท่านก็ อาจสิบ่เข้าใจก็มีอยู่ เข้าใจก็มี มันก็มีความเห็นต่างกันอยู่ เข้ามาโบสถ์เข้ามาศึกษาธรรมเพราะว่าสติปัญญาก็ ระดับมันก็ต่างกันนั่นล่ะ มาฟังธรรมอันเดียวกันก็ยังคิดต่างกัน มีความเข้าใจหรือบ่เข้าใจต่างกัน นี่แม้นว่าฟังธรรมอันเดียวกันแล้ว โอ้เข้าใจคือเดียวหมดเห็นบ่ มีแม้นดอก นักเรียนเขาเรียนกับครูกัน ผู้นึงสอบผ่านผู้นึงสอบตกก็มี ทุกระดับมีทุกคะแนนเห็นบ่มีท่อเดียว <laughs> นี่แหละคือธรรมะคือกันแหละ บางคนก็ฟังธรรมเข้าใจเกิดปัญญาบางคนก็ฟังธรรมก็ยังโง่คือเก่าอยู่ ยังมีความโลภความโกรธความหลง แต่งสุดก็ว่ามาปฏิบัติธรรมนั่นแหละแต่ใจมันไม่ได้แม้นธรรม ใจไม่เป็นธรรม ชุดนะมันแค่ สื่อกระตุ้นให้ใจเป็นธรรม ชุดปฏิบัติธรรมก็ว่าแม่นบ่ <laughs> ใส่ชุดเหลืองชุดขาว มันนั่งเรียบร้อยฟังธรรม แต่การปฏิบัติธรรมคือหยังล่ะ มันอยู่ในชุดอยู่บ่ หรืออยู่หม่องใด อยู่การพิธีกรรม ว่านั่งหลับตาก็เป็นการปฏิบัติธรรมบ่ คิดไปแนวนั้นบางคนก็เข้าใจว่าแนวนั้นได้เนาะ ได้มาปฏิบัติธรรม 3 มื้อ แต่อีหลีแล้วบ่ได้หยัง บ่ได้ปฏิบัติหยังดอก แต่มาปฏิบัติกรรมอะมันแม่นอยู่ดอก มีเฮาใส่ชุดขาว เฮาได้มาอยู่วัด เฮาได้ฟังธรรมเนี่ย มีแต่เฮาเห็นอยู่บ่ มีแต่ความหลงว่าตัวตนได้ปฏิบัติ แต่ธรรมจริงๆ แล้วมันหมายถึงธรรมชาติที่บ่แม่นตัวตน ซึ่งน้อยคนสิเข้าใจ เลยสรุปว่าการปฏิบัติธรรมส่วนมากแล้วปฏิบัติกรรม คือมีตัวตนมาปฏิบัติ ดังนั้นแล้วฟังให้เข้าใจว่าปฏิบัติธรรมแท้จริงแล้วนะ คือการเรียนรู้ตัวตน ด้วยการอาศัยชื่อผ้าเหลืองผ้าขาว มาละลายความมีตัวตนของเฮาเนี่ย ให้มันเป็นธรรม ให้มันเรียนรู้ใจเจ้าของที่ปรุงแต่งหลงกับการกระทำแล้วก็ยึด คือกรรมหั่นละ เพราะว่าถ้าเฮามีการกระทำแล้วก็มันก็สิมีกรรมเนาะ คือความยึดในการกระทำ เพราะว่ากิเลสนั่นแหละ มันหมายถึงทำไปด้วยเจตนาที่มีเฮาอะนะ มันมีเฮา ตัวเฮาขึ้นมาแล้วก็กระทำไปว่าถูกต้องแล้วก็ดีแล้วก็ยึด เนี่ย ผลของการกระทำความดีก็เฮ็ดให้สุขได้อยู่หั่นล่ะนะ เห็นบ่ ปฏิบัติธรรมก็เลยก่อให้เกิดสุข เขาก็เลยว่าเขาได้ปฏิบัติธรรม แท้จริงคือการปฏิบัติกรรม เพราะยังมีความรู้สึกว่ามีเฮาอยู่อะนะ ถ้าเป็นธรรมแล้ว การปฏิบัติมันบ่มีเพื่อปฏิบัติ มันเป็นแค่ความเข้าใจในกิริยารูปนามที่เกิดดับ ชุดเหลืองชุดขาว อาศัยมากระตุ้นให้เฮามีสติ ในการเรียนรู้ธรรม ในการเห็นธรรม เนี่ย แต่ว่าบางเทื่อมันก็เห็นธรรมอยู่ได้แม่นบ่ บางเทื่อมันก็เห็นว่ามันเป็นธรรม แต่บางเทื่อขาดสติไป มันก็เห็นว่าเป็นเฮา เป็นกรรมอะนะ เอิ้นว่ามีเฮาขึ้นมา มันก็มีกรรมขึ้นมา มันกิเลสมันหนาอยู่แล้ว คนสัตว์โลกมาพร้อมกับกิเลสคือตัวตน ดังนั้นอาศัยธรรมเป็นสื่อกระตุ้นให้เฮาเนี่ยเข้าใจธรรมเพื่อที่จะเฮ็ดให้มันเป็นธรรมนั่นล่ะ เฮ็ดให้มันเป็นธรรมก็คือเฮ็ดให้มีสติโดยที่บ่มีเฮาเฮ็ดนั่นล่ะ คือหลวงพ่อเพิ่นเน้นย้ำอยู่ล่ะว่า ย้ำอยู่ตลอดว่าแค่ไม่หลับนั่นล่ะ แค่ไม่หลับคือสติ สติไม่ต้องทำอะไร เห็นบ่ บ่ต้องเฮ็ดหยัง ก็คือว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยธรรมชาติธรรมดา บ่ต้องไปจัดการหยัง เกิดมาแล้วก็ให้มีสติ